โชคดีอยากมีสิ่งดีๆเข้ามา สิ่งที่เราต้องทำคือรักษาระดับ vibration แรงสั่นสะเทือนหรือคลื่นในร่างกายของเราให้สูงขึ้น high vibration เราจะสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา กับการพลังงานของเราต่ำเราก็ดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามานั่นเอง หน้าที่ของเราคือรักษาระดับค่ะ หลายๆ คนรู้อยู่แล้วเราคิดบวกได้บวก เราคิดลบได้ลบ เราส่งคลื่นอะไรให้จักรวาลนี้ เราก็จะได้คลื่นนั้นกลับมาเช่นเดียวกัน ว่าคิดบวกคิดยังไงไปเยอะแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสิ่งที่ทำให้การสั่นสะเทือนของเราเนี่ยลดลงมีอะไรบ้าง ทั้งหมดนี้แหละค่ะสินชอบวิจารณ์ดูข่าวลบๆนะคะ จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบแล้วก็บนบนบนเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โอ้ ทั้งหมดเนี่ยแคปเลยค่ะเรารู้นะคะว่าอะไรทำให้คลื่นพลังงานของเราเนี่ยมันลดลงทำให้เราเนี่ยจะต้องมามีสติอยู่กับตัวเอง
การที่
แล้วก็โฟกัสตัวเอง พยายามลดค่ะ แค่ลดมีสติแล้วรู้ว่าอันเนี้ยควรลดเพื่อที่จะหาช่องว่างเพิ่ม vibration ให้มันดีขึ้น เมื่อคลื่นพลังงานของเราดีแล้ว นั่นแหละค่ะ คือสารตั้งต้นของการเจอเรื่องดีๆ ความโชคดี สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาเราค่ะ
สวัสดีครับ จิตวิญญาณหนึ่งศูนย์หนึ่งจิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ เดินหล่อจิตซัดไครโดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณ คุณครับ เขาบอกว่าถ้าคุณอยากดึงดูดสิ่งดีๆ คุณต้องทำตัวเองให้สั่นสะเทือนในระดับสูง หรือ High Vibrational Energy คุณจะต้องทำตัวเองให้สั่นสะเทือนในระดับสูง อย่าสั่นสะเทือนในระดับต่ำ การสั่นสะเทือนในระดับสูงเนี่ย คือมีลักษณะของชีวิตคิดดี คิดบวกอะไรเงี้ย เออ ถ้าคุณเป็นคนดีคิดดีคิดบวก คุณก็จะสั่นสะเทือนในระดับสูง และความบวกของคุณอ่ะ จะดึงดูดคนดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิต มันเป็นอย่างนี้จริงหรือ มันเป็นอย่างนี้จริงหรือ จิตวิญญาณหนึ่งศูนย์หนึ่งมีคำตอบให้กับคุณครับ ก่อนจะตอบคุณผมขอทุยหน่อยเถอะ ว่ามันไม่จริง มันไม่ใช่ มันเป็นความรู้มนุษย์ ผมจะบอกคุณด้วยความรู้จิตวิญญาณ ให้คุณฟังดังนี้ครับ คุณครับ คุณคิดบวก คุณอยากทำตัวให้สั่นสะเทือนในระดับสูงเนี่ย คือคุณสะกดจิตตัวเอง คุณตอแหลตัวเอง ว่าคุณเป็นคนดี คุณอย่างนั้น คุณอย่างนี้ สิ่งเนี้ยทำให้คุณปลอม คือทำให้คุณเป็นอีโก้ ทำให้คุณมีไม่ได้มีชีวิตที่แท้จริง ผมจะบอกคุณอย่างนี้ครับ คุณไม่สามารถที่จะตอแหลตัวเอง หรือสะกดจิตตัวเอง หรือโปรแกรมจิตตัวเอง ให้สั่นสะเทือนในระดับสูงได้ เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่าคุณมีอีโก้ วิญญาณชั่วมันอยู่กับคุณ วิญญาณชั่วมันอยู่ในจิตใต้สำนึกคุณ จิตใต้สำนึกคุณจะดึงดูดสิ่งไม่ดีต่างๆให้มันเกิดขึ้นกับคุณ เพื่อให้คุณเจ็บปวดจากอีโก้ของคุณหรือสิ่งที่ไม่ดีของคุณนั้น คุณครับผมจะบอกคุณอย่างนี้ครับคุณมีชีวิตอยู่กันสองโลกครับ คือโลกภายในและก็โลกภายนอก โลกภายในแล้วก็โลกภายนอก โลกภายในนี่คือ เอ่อคุณมีตัวตนภายในคือจิตวิญญาณ โลกภายนอกนี่คือคุณมีตัวตนมนุษย์คืออีโก้โลกภายในนี่คือความรู้สึกและอารมณ์โลกภายนอกนี่คือความคิด สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในโลกภายนอกนะครับมันเกิดจากโลกภายใน โลกภายในทำให้เกิดโลกภายนอก เพราะว่าโลกภายในมีสัดส่วนของชีวิตกับคุณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โลกภายนอกหรือความเป็นมนุษย์ของคุณน่ะมีสัดส่วนของชีวิตแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ เออคุณจะสั่นสะเทือนระดับสูงได้อ่ะคุณต้องสั่นสะเทือนจากตัวเองคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือโลกภายในนี่ไม่ใช่โลกภายนอก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ เออสิ่งที่เออคุณเจอสิ่งไม่ดีในชีวิตอ่ะเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะโลกภายในคุณต่างหาก โลกภายในคุณไม่ดีคุณถึงดึงดูดสิ่งไม่ดีขึ้นให้เกิดขึ้นกับคุณในโลกภายนอก แล้วคุณจะตอแหลตัวเอง เอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้คุณดึงดูดสิ่งดีได้ไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะสั่นสะเทือนได้สักเท่าไหร่มันจะเป็นชีวิตคุณจริงไหมผมบอกเลยไม่ ชีวิตคุณจะสั่นสะเทือนได้จากโลกภายในคือจากตัวตนที่แท้จริงโลกภายในนี่คือตัวตนที่แท้จริงโลกภายนอกคือตัวตนปลอม ตัวตนที่แท้จริงนี่คือจิตวิญญาณตัวตนปลอมคืออีโก้เวลาคุณพยายามจะสั่นสะเทือน เอ่อ ในระดับสูงเนี่ย คุณต้องคิดบวกคือคุณปลอมตัวเองไงคุณสะกดจิตตัวเองคุณตอแหลตัวเองไงให้คุณคิดบวกคุณคิดบวกจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำตัวดีจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเหรอบอกเลยว่าไม่ใช่ เพราะว่าไอ้โลกภายนอกมันคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดจากโลกภายใน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคุณอ่ะ มันมีอีโก้อยู่คุณก็ต้องดึงดูดอีโก้ให้มันเกิดขึ้นกับคุณคือความรู้สึกไม่ดีให้คุณสั่นสะเทือนในเลเวลต่ำ ในระดับต่ำ เพื่อให้คุณเจ็บปวดจากอีโก้ของคุณ เมื่อคุณเจ็บปวดจากอีโก้ของคุณแล้วเอ่อจิตวิญญาณของคุณจะได้รับการเรียนรู้คุณจะเปลี่ยนไปคุณจะมีความเข้าใจใหม่คุณจะมีความรู้สึกและอารมณ์ใหม่ทำให้คุณแบบว่า มีความรู้สึกอารมณ์ที่ดีขึ้นจากเดิมที่เป็นความรู้สึกและอารมณ์ที่ไม่ดี ผมบอกว่าสิ่งที่มันเป็นต้นเหตุให้คุณมี low vibrational energy อ่ะมันเป็นเพราะอีโก้เป็นเพราะคุณมีชีวิตอยู่ในโลกภายนอกนี้ คุณดูข่าวสารจากโลกภายนอก คุณถูกโปรแกรม เอ่อให้มีความรู้สึกอารมณ์ที่ไม่ดีคุณถูกโปรแกรมชีวิตให้เป็นไปตามโลกภายนอก ก็เป็นอีโก้ซึ่งมันเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อทำให้คุณมีชีวิตอยู่บน เอ่อสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นเพราะฉะนั้นคุณต้องฆ่าอีโก้คือฆ่า เอ่อความรู้สึกอารมณ์ที่ไม่ดีอ่ะ และกลับคืนสู่โลกภายในการฆ่านี่คือคุณต้องเจ็บปวดกับความรู้สึกและอารมณ์ที่ไม่ดีกับคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องแสดงออกเอ่อ การสั่นสะเทือนต่ำของคุณ คือแสดงออกอีโก้เพื่อให้คุณเจ็บปวดจากอีโก้ของคุณ แล้วคุณจะสั่นสะเทือนในระดับสูงได้ แต่ถ้าคุณตอแหลตัวเองหรือสะกดใจตัวเองว่าคุณต้องเป็นคนดีคุณต้องไม่ฟังข่าวสารคุณต้องอย่างนั้นอย่างนี้ คุณทำไปเพื่อโลกภายนอกทำทำเหี้ยอะไรมันจะเกิดผลอะไร บอกบอกเลยไม่เกิดผลเพราะมันเป็นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่จะดึงดูดให้ชีวิตคุณดีไม่ดีมาจาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันต้องการการเยียวยาซึ่งมันต้องการความไม่ดีความชั่วร้ายเพราะว่าอีโก้มันอยู่ในโลกภายในของคุณจิตวิญญาณ จะดึงดูดสิ่งไม่ดีคืออีโก้มาให้เกิดขึ้นกับคุณเพื่อให้คุณแสดงออกสิ่งไม่ดีให้แสดงออกความรู้สึกอารมณ์ที่ไม่ดีแสดงออกความชั่วร้ายออกไปเพื่อเป็นการเรียนรู้ทางจิตวิญญาณเพื่อความเจ็บปวดของคุณคุณต้องการเจ็บปวด พอเจ็บปวดปุ๊บ เอ่ออีโก้ของคุณจะสลายพออีโก้สลายปุ๊บคุณจะสั่นสะเทือนได้ในระดับสูง คุณไม่สามารถสั่นสะเทือนได้ระดับสูงได้ในขณะที่คุณมีอีโก้ ผมบอกเลยคุณต้องสลายอีโก้หรือฆ่าอีโก้ออกมาก่อนคุณต้องแสดงอีโก้ของคุณออกมาก่อนคุณต้องเจ็บปวดจากอีโก้ของคุณออกมาก่อนคุณถึงจะสั่นสะเทือนในระดับสูงได้อย่ามาตอแหลตัวเองว่าเออฉันต้องเป็นคนดีฉันต้องคิดบวกผมบอกเลยไม่ได้ คุณคิดบวกคุณเป็นคนดีไม่ได้เพราะคุณชั่วคุณชั่วอยู่แล้วภายใน คุณต้องแสดงออกความชั่วคือคุณต้องสั่นสะเทือนในระดับต่ำก่อน คือคุณต้องเจ็บปวดก่อนการเจ็บปวดเป็นการเยียวยาวิญญาณจะทำให้อีโก้คุณสลายแล้วคุณจะ เอ่อมีชีวิต อยู่ในโลกภายใน ซึ่งโลกภายในนี่คือจิตวิญญาณจะทำให้คุณสั่นสะเทือนในระดับสูงได้คือคุณจะมีความรู้สึกและอารมณ์ที่ดีได้โดยคุณไม่ต้องตอแหลคุณไม่ต้องเฟก คุณจะมีความเข้าใจใหม่คุณจะมีความรู้สึกและอารมณ์ใหม่ซึ่งมาจากจิตวิญญาณเพราะว่าอีโก้คุณได้สลายไปแล้ว นี่แหละครับคุณเป็นมนุษย์ถ้าคุณอยากสั่นสะเทือนในระดับสูง เพื่อดึงดูดสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณอ่ะ ผมบอกเลยคุณต้องเหี้ยก่อนคุณต้องเจ็บปวดจากอีโก้ของคุณก่อนเพื่อให้อีโก้ของสลายแล้วคุณจะสั่นสะเทือนในระดับสูงได้จากภายในจากจิตวิญญาณของคุณ พออีโก้คุณสลายคุณไม่ได้มีชีวิตอยู่กับอีโก้แล้วคุณจะมีชีวิตอยู่กับจิตวิญญาณคุณจะมีความรู้สึกอารมณ์ที่ดีคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณเพราะอะไรเพราะอีโก้คุณสลายเนี่ยแหละครับ อันนี้เป็นความรู้จิตวิญญาณที่ผมนำมาบอกมาบอกให้คุณรู้ คนทั่วไปจะบอกแต่ความรู้มนุษย์ให้เออเป็นคนดีให้คิดบวก ให้สั่นสะเทือนในระดับสูงผมบอกเลยมันสั่นสะเทือนไม่ได้เพราะมึงชั่ว มึงต้องกำจัดความชั่วร้ายโดยแสดงออกความชั่วร้ายของมึงก่อน เพื่อให้มึงเจ็บปวดจากความชั่วร้ายของมึงก่อน แล้วมึงจะกลายเป็นคนดี มึงจะมีจิตวิญญาณ มึงถึงจะมีความรู้สึกอารมณ์ที่ดีได้ มึงถึงจะดึงดูดสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิตคุณได้ โอเคครับ วันนี้เป็นเรื่องของการสั่นสะเทือนในการมีชีวิตนะครับ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดี คุณต้องมีชีวิตที่ไม่ดีมาก่อน เพื่อสลายอีโก้ของคุณ แล้วคุณจะมีชีวิตที่ดีครับ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นไปเพื่อจิตวิญญาณครับ โอเคครับยังไงขอความกรุณาสนับสนุนผมด้วยนะครับ ผมไม่ได้ทำงานประจำนะครับ ผมให้ความรู้จิตวิญญาณกับคุณเต็มเวลา บริจาคให้ผมเป็นค่าใช้จ่ายรายวันได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ โอเคครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ